สวัสดีครับ ผมนิรันดร์ TMC และทีมช่าง TMC ครับ วันนี้เรามาติดตั้ง MB-01 ที่หนองว้าเขาฉกรรจ์จังหวัดสระแก้วครับผมของพอเรือเพชรนะครับ ตอนนี้อยากจะแนะนำครับ MB-01 New Challenger นะครับผมเวอร์ชั่นใหม่นะครับเขาเรียกว่าปรับโฉมขึ้นมาอีกนิดนึง นั่นก็คือเพิ่มเติมออปชันมา สอง ส่วนนะครับผมจากเดิมที่มีฝาครอบมอเตอร์นะฮะ ยางสองชั้นนะครับผมยางกันตกสองชั้นนะครับ แล้วก็ฝาครอบตัวจอแสดงน้ำหนักด้านบนนะครับผม หรือแม้กระทั่งเรื่องของความจุของถังเองนะฮะอย่าลืมว่าของเราจุ หกพันห้าร้อย กิโลนะครับความจุ สาม คิวได้เลยนะครับโครงสร้างเหล็กก็เป็น H-beam แข็งแรงนะครับ H-beam ร้อยคูณร้อยนะครับผม ที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับตัว สองศูนย์สองสาม ของ MB-01 ตัวเวอร์ชันปีนี้นะฮะ นั่นก็คือทางขึ้นครับนี่ครับบันไดขึ้นนะฮะ ลูกค้าสามารถที่จะไต่ขึ้นแบบนี้ได้เลยนะครับเอามาไว้เป็น service นั่นเองนะฮะเป็นสามารถที่จะไต่ขึ้นมาด้านบนได้ด้วย ผมเรามีออปชันเสริมเพิ่มเติมเข้ามาให้กับลูกค้านะครับนี่ครับมียาง เราทำยางกันหินทรายย้อนกลับด้วยนะครับนี่ครับใต้ สายพานตรงนี้ครับ ด้านที่เป็นปากกรวยนะครับผม ทำให้หินทรายไม่ตกตั้ง ที่ท้องสายพานมากเกินไปนั่นเองนะครับ MB-01 โมเดล สองศูนย์สองสาม นะครับนี่ครับ สะดวกขึ้นนะครับ สะดวกในการ maintenance ในการมา recheck พวกก้อนเศษวัสดุต่างๆที่อยู่ในถังนะครับ ถ้าเกิดมันติดนะครับผม นี่คือ ไอเทมใหม่หรือว่า new item สองจุดนะครับที่เราเพิ่มเติมให้กับลูกค้านะฮะ นอกเหนือจากฝาครอบ จอฝาครอบมอเตอร์นะครับผม ยังมีบันไดแล้วก็ ยาง กันหินทรายย้อนกลับใต้สายพานด้านบนด้วยครับ นี่ครับ โอเคครับผมและ ถ้าสนใจนะฮะ MB-01 ครับติดต่อ TMC ได้เลยครับเราติดตั้งและสนับสนุนโครงสร้างชาติทั่วประเทศ